สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนคำอ่านคำเขียนกันนะคะ คำเหล่านี้อ่านอย่างไร มีทั้งหมด 10 ข้อ เดี๋ยวนักเรียนเตรียมเศษกระดาษไว้นะคะ ดูคำแรกค่ะ คำที่ 1 กอไก่จะอ่านว่าโฆษณา ขอไข่โฆษณา นักเรียนเลือกเข้าไว้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายมิสจะมีเฉลยให้ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ กอไก่อ่านว่า สวรรคต ขอไข่สวรรคตนะคะ กอไก่อ่านว่ากรมวัง ขอไข่กรมวังค่ะ คำต่อไป กอไก่จะสะกดออกเสียงสระอัว ขออัวนอขวน ขวนขวาย ส่วนขอไข่ออกเสียงโอะ ขอโอนอขน ขนขวายค่ะ เลือกเลยนะคะ กอไก่คำนี้อ่านว่า ชุกชี ขอไข่ชุกกะชีค่ะ คำต่อไป กอไก่ซอมซ่อ ขอไข่ซอมมะซ่อ คำนี้นะคะ กอไก่ลอมล่อ ขอไข่รอมมะร่อค่ะ กอไก่คำนี้อ่านว่าวิถาน ขอไข่วิตฐาน นักเรียนเลือกเลยนะคะ คำต่อไป กอไก่ อินทรวิเชียร อินทรวิเชียรนะคะ ขอไข่จะอ่านว่า อินทรวิเชียรค่ะ คำต่อไป กอไก่ อุณหภูมิ ขอไข่ อุณหภูมิ เพิ่มคอควายคำนะคะ อุณหภูมิ นักเรียนเลือกเลยค่ะ มาดูเฉลยนะคะ ทั้งหมดจะมี 10 คำ คำแรกนักเรียนเลือกอะไรดีคะ ดูนะคะ คำนี้อ่านว่าโคตรนา โคตรนะคะ ออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ คำต่อไป สวรรคตนะคะ สวรรคตค่ะ ต่อไป กรมมะวังนะคะ คำที่ถูกต้องคือกรมมะวัง คำนี้จะออกเสียงอกค่ะ ขอโอนอขน ขนขวายค่ะ ชุกกะชีนะคะ ออกเสียง สระอะกอไก่ไปด้วยนะคะ ชุกกะชี ซอมมะซ่อ นะคะ รอมมะร่อนะคะรอมมะร่อค่ะ วิถานอ่านว่าวิถานนะคะ คำนี้อ่านว่าอินทรวิเชียร ออกเสียงควบรอเรือควบกล้ำไปเลยนะคะ อินทรวิเชียรค่ะ อุณหภูมิ อุณหภูมิ นะคะ ทั้งหมด10คำ